ของชาวลัคนาราศีเมษในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนไปจนถึง ยี่สิบแปด กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพุธยกเข้าสู่กลุ่มดาวราศีกันนะฮะ มีบทกลอนทางโหราศาสตร์ขีดเขียนไว้ชัดเจนว่า มหาอุดพุทธาปัญญายศจะปรากฏเงินทองของแก้วแหวน ทั้งช้างม้าค่าคนล้นคะแนน ลูกเมียแน่นภัยลีไม่มีผ่าน ต้องบอกว่าชาวราศีเมษก่อนนี้ไม่เพียงแค่บอกถึงความรุ่งเรือง แต่มันชี้ชัดว่าคุณจะเปล่งประกายผ่านการลงมือทำอย่างมีระบบ และชนะศัตรูด้วยสติและความแยบคายไม่ใช่แรงปะทะ เรือนที่หกที่พระพุธไปอยู่นั่นคืองานประจำศัตรูภาระระบบชีวิตสุขภาพการแข่งขัน พุธในเรือนเป็นเจ้าเรือนที่สามคือความกล้าการสื่อสารมิตรสหายญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงาน เข้าเรือนที่หกนะเข้าสู่ราศีกันนะครับ เป็นมหาอุดเป็นบ้านของตัวเอง คือพลังของระบบความคิดการจัดการจะสูงที่สุดฉะนั้นในช่วงเวลานี้บางทีเนี่ย อาจจะมีคนมาขวางหูขวางตาบ้าง มีคนมาหมั่นไส้นะมีบททดสอบเรื่องเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานมิตรสหายคนไม่ดีมันจะไม่ดีให้เห็นหรือมีการปะทะกับคนใกล้ตัวได้บ้างนะครับ นี่คือเวลาที่ราศีเมษต้องวางระบบเพื่อรองรับพลังความสำเร็จในอนาคต เป็นช่วงเวลาที่เครือข่ายดีจะเริ่มหนุนนะครับ คนไม่ดีจะเริ่มอิจฉาหรือหมั่นไส้คุณนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ ดาวพุธเนี่ย มันบอกว่าปากคุณบางทีนำพาศัตรูมาให้ นะฮะระวังเสียเพราะคำพูด ระวังนิติกรรมเกี่ยวกับเอกสารผิดพลาด นะฮะเดินเอกสารอาจได้ทำซ้ำหรือแก้ไขมีเรื่องวุ่นวายยุ่งยากเกี่ยวกับเอกสารเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ ระวังมีการขัดแย้งกับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานญาติสนิทมิตรสหาย ระวังมีการปะทะกับเพื่อนร่วมงานคนใกล้ตัวได้บ้างนะครับ แต่ว่าถ้ามันแบบเขามีความสัมพันธ์ที่ดี ก็จะเคลียร์กันได้ในที่สุดจะเข้าใจกันมากขึ้น ในช่วงเวลานี้งานจะเข้ามาเยอะขึ้น แต่คุณจะบริหารได้ดีขึ้น เหมาะกับการจัดระบบทีมงาน วางแผนรายวันหรือสร้างโฟลการทำงาน หากมีลูกน้องหรือผู้ช่วยคุณจะรู้วิธีใช้ศักยภาพของเขาให้คุ้มที่สุด นะแต่ว่าบริหารบริวารลูกน้องนะครับ ต้องให้พระคุณใช้พระคุณให้มาก ห้ามใช้พระเดช จะนำความจุกจิกหรือกล้าเถียงกับกล้าสวนกลับ หากคุณทำธุรกิจส่วนตัวเริ่มวางมาตรฐานการทำงาน เช็คต้นทุนเขียน checklist แล้วกำไรจะมากับความสงบ จะเกิดขึ้นด้วย ฉะนั้นนะครับพุธในเรือนที่หกเตือนว่าเงินคุณไม่ได้หมดเพราะหาไม่ได้นะ แต่เพราะไหลออกอย่างไม่มีระบบ เหมาะกับการวางแผนชำระหนี้ลดรายจ่ายนะฮะลงบัญชีค่าใช้จ่ายอย่างมีวินัย มีเกณฑ์ได้เงินจากงานที่ทำซ้ำๆงานที่ต้องรับผิดชอบสูงนะครับเกิดขึ้น แนะนำถ้าคุณลงมือจัดระบบการเงินตอนนี้ เงินจะเหลือใช้มากกว่าที่คิด ในด้านของความรักช่วงนี้เน้นความเข้าใจในหน้าที่มากกว่าโรแมนติก คู่ที่อยู่ด้วยกันจะได้ฝึกช่วยกันแก้ปัญหาช่วยกันทำงาน คนโสดเจอคนที่ผ่านที่ทำงานหรือคนที่มีลักษณะขยันเป็นระเบียบ คือในช่วงเวลานี้นะครับบางคนมีเด็กมาชอบเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะฮะ ใครที่มีแฟนบางทีแฟนคุณจะมีเรื่องเอาแต่ใจหรือจับผิดคุณได้อันนี้ก็ต้องระวังบ้าง นะเป็นช่วงเวลาที่แฟนคุณจะโฟกัสเรื่องลูกก็ได้ถ้าใครมีลูกแล้วนะนะครับ ในช่วงเวลานี้ระบบที่ดีไม่ได้ทำให้คุณแค่เก่งขึ้นนะแต่จะทำให้คุณมีแรงเหลือไว้รักตัวเองด้วยพุธที่เป็นมหาอุดเป็นช่วงเวลาทองในการเริ่มต้นดูแลสุขภาพการจัดระบบงานการวางแผนต่างๆที่ดีการโฟกัสที่แผนการเหมาะกับการจัดตารางการกินการนอนออกกำลังกายเหมาะสำหรับการดีท็อกหรือเป็นลักษณะของตรวจสุขภาพเชิงลึก ในช่วงเวลานี้ศัตรูปัญหาและการจัดการเนี่ยคุณจะไม่ต้องสู้กับศัตรูอีกต่อไปเพราะคุณจะเก่งกว่าจนเขาเงียบไปเองมีเกณฑ์ชนะศึกด้วยเอกสารข้อมูลและการวางหมากไม่ใช่ด้วยการใช้อารมณ์ ถ้ามีปัญหากับลูกค้าเจ้านายหรือคดีความคุณจะเจรจาเก่งขึ้นและมีโอกาสพลิกสถานการณ์ฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษเอ่ย ในช่วงที่พุธอยู่ในจุดที่หก นะเป็นดาวเพื่อนฝูงสังคมใกล้ตัวไปอยู่จุดอริอาจจะมีคนมาจ้องจับผิดหรือบางทีคุณไปเผลอพูดไม่ดีใส่ใครบางคนสร้างศัตรูได้ง่ายบ้างด้วยนะฮะถ้ามันโอเคกันอยู่ก็จะคุยกันได้มีบททดสอบเรื่องความสัมพันธ์นะความสัมพันธ์ที่ดีจะอยู่ต่อความสัมพันธ์ไม่ดีจะปะทะให้เห็นหรือทะเลาะให้เห็น ฉะนั้นช่วงนี้คุณควรวางแผนสิ่งต่างๆดีๆนะครับนะควรถามตัวเองบ่อยๆแบบนี้นะในช่วงที่ดาวพุธอยู่จุดอีกหนึ่งฉันกลัวการวางแผนเพราะอะไรสองฉันเคยรู้สึกว่าความขยันแบบมีระบบเป็นสิ่งที่น่าเบื่อหรือไม่ถ้าฉันวางระบบชีวิตได้ดีอะไรจะเปลี่ยนลองเขียนแผนเจ็ดวันข้างหน้าแบบละเอียดแล้วดูว่าตัวจริงของคุณกำลังพัฒนาไปขนาดไหนฉะนั้นเคล็ดลับเสริมพลังพุธในเรือนที่หก หนึ่งเขียน to do list ทุกวันและลงมือทำตามจริง สองให้ใช้แอปหรือสมุดจดช่วยจัดการเวลาสามใส่เสื้อสีฟ้าอ่อนเขียวอ่อนในวันพุธ สี่ทำบุญให้โรงพยาบาลหรือช่วยคนทำงานหนัก ห้าสวดคาถาพาหุงหรือพระพิฆเนศเพื่อเสริมสติในการจัดการฉะนั้นนะครับ อย่างมีนักจัดการระดับโลกตัวอย่างนะที่เขาใช้พลังของพุธในจุดที่หกให้เป็นประโยชน์นะอย่างคนเนี้ยเขาเป็นผู้ใช้การจัดระเบียบเปลี่ยนชีวิตคนทั้งโลกเริ่มจากการบ้านเล็กๆสู่กาสู่รายการ Netflix และหนังสือขายดีนะครับเพราะความเป็นระเบียบสามารถสร้างความมั่งคั่งได้จริงคุณเองก็เปลี่ยนชีวิตตัวเองได้แค่เริ่มจากลิ้นชักของคุณวันนี้อันนั้นนะครับความฝันไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อนะถ้าคุณมีตารางการทำงานที่รองรับมันช่วงนี้คือเวลาเปลี่ยนตัวเองจากนักลุยเป็นนักวางแผนที่แม่นเหมือนเครื่องจักร และนั่นคือสิ่งที่จะพาราศีเมษไปถึงเป้าหมายเร็วขึ้นแบบเหนือชั้น ขอให้ท่านโชคดี ชาวราศีเมษบางท่านจะมีการลงทุนนะครับบางท่านเสียเงินไปกับ การซื้อของถูกใจ นะครับเกิดขึ้นก็ได้สำหรับท่านใดอยากจะหาศาสตร์ในการพัฒนาตัวเองและพัฒนาผู้อื่นนะครับในมิติใดก็ตามผมแนะนำศาสตร์นี้เลยคือโหราศาสตร์คุณลองหลับตาแล้วจินตนาการดูนะฮะถ้าวันหนึ่งคุณสามารถเปิดดวงของใครสักคนนะฮะแล้วบอกกับเขาได้ว่าเขาจะรอดจากหนี้เมื่อไหร่ เขาจะเจอรักแท้ตอนไหนเขาจะเจอรักลวงตอนไหนนะฮะหรือควรเปลี่ยนงานเมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะรวยนะฮะเมื่อไหร่การเงินจะดีนะฮะเมื่อไหร่เขาจะได้เงินก้อนเมื่อไหร่เขาจะขายบ้านได้ นะฮะมันไม่ใช่แค่การดูดวงแต่มันคือการเปลี่ยนชีวิตของเขาและในขณะเดียวกันคุณก็เปลี่ยนชีวิตตัวเองไปด้วยเพราะโหราศาสตร์มันใช้เป็นแผนที่นำทางชีวิตคุณได้นะเช่นคุณจะลงทุนนะฮะ หรือคุณจะทำอะไรต่างๆที่สำคัญกับชีวิตถ้าคุณดูดวงได้คุณจะได้เปรียบผู้อื่น ผมยกตัวอย่างให้ดูนะผมเคยทำนายอนาคตของผู้หญิงคนหนึ่งล่วงหน้าหนึ่งปีผมบอกเธอไปทั้งหมดสามสิบสองข้อ โดยที่เธอบอกแค่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดไม่ได้บอกชื่อนะครับหนึ่งปีผ่านไปเธอโทรกลับมาจองคิวดูดวงกับผมพร้อมร้องไห้ทางมือถือนะฮะแล้วพูดว่าอาจารย์คะมันแม่นสามสิบเอ็ดข้อเลยค่ะไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะครับหนึ่งปีผ่านไปเนี่ย ก็ได้รู้เลยนะฮะว่าเธอเป็นเจ้าของร้านทองนะครับและมีทรัพย์สินมากมายแต่สิ่งที่เธอจดจำที่สุดคือคำพยากรณ์นั้นนะฮะนี่คือสิ่งที่คุณก็ทำได้ถ้าคุณเรียนรู้จากคอร์สนี้นะครับคอร์สโหราศาสตร์ประยุกต์นะที่เปลี่ยนมือใหม่จากไม่มีความรู้จากศูนย์เลยนะฮะให้เป็นนักพยากรณ์ที่พยากรณ์ดวงได้นะและพัฒนาต่อยอดด้วยตัวเองได้นะครับคุณไม่จำเป็นต้องเก่งไม่ต้องท่องตำราเยอะขอแค่คุณกล้าฝันและกล้าลงมือเรียนนะฮะ ข้อคอร์สเนี่ยนะฮะเป็นคอร์สที่ความรู้ที่ผมใช้ดูดวงมาหลายพันดวงเนี่ยเอามากลั่นกรองผมดูดวงเป็นตั้งแต่อายุสิบสองนะนะครับเอามากลั่นกรองนะฮะเป็นหลักวิชา จำไปทายเลยนะฮะจะอยู่ในมือของคุณตลอดไปนะฮะคุณจะไม่ต้องพึ่งคนดูดวงอีกต่อไปแต่จะเป็นคนที่ดูดวงให้คนอื่นได้และแม่นยำและทรงพลังและสามารถใช้โหราศาสตร์มาพัฒนาชีวิตตัวเองได้เป็นแผนที่ชีวิตให้กับตัวเองได้มีคนอีกมากมายรอให้คุณช่วยชี้ทางเขานะฮะและบางครั้งนะฮะคนนั้นอาจจะเป็นตัวคุณเองหรือคนที่คุณรัก นะฉะนั้นแล้วคอร์สเนี่ยนะครับ คือมันมีลูกศิษย์ผมคนหนึ่งนะฮะตัดเรียนคอร์สเนี่ยนะฮะตอนแรกเนี่ยเรียนเพราะอยากจะใช้ไปเป็นแนวทางเป็นแผนที่ชีวิตพัฒนาตัวเอง เขาบอกว่าอยากเข้าใจตัวเองมากขึ้นอยากรู้ว่าดาวในดวงชะตาส่งผลยังไงกับชีวิตนะฮะแต่พอเรียนไปแล้วเขาเริ่มลองทำนายให้เพื่อนลองอ่านดวงให้ญาตินะฮะแล้วทุกคนก็บอกว่าแม่นมากเขาใช้หลักที่ผมสอนนะฮะใช้เทคนิคที่ผมใช้กับดวงมาหลายพันดวงเนี่ยนะฮะคือเขาจำแล้วก็ไปทายเลยนะฮะไม่ต้องทำเพจไม่ต้องโปรโมทคนเริ่มบอกต่อปากต่อปากนะฮะจนค่าดูหลักร้อยเนี่ยไม่นานเนี่ยนะฮะ มัน คนรู้จักเขาเพิ่มมันโตนะฮะเฉียดแสนนะฮะต่อเดือนนะฮะจนเขาลาออกจากงานประจำเขาบอกว่าไม่เคยคิดว่าชีวิตจะเปลี่ยนแค่เพราะเรียนดูดวงออนไลน์คอร์สเดียวโหราศาสตร์ไม่ใช่แค่การทำนายให้คนอื่นแต่มันพัฒนาชีวิตคุณเองได้อย่างแท้จริงถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องมือที่จะเปลี่ยนชีวิตคอร์สนี้คือคำตอบครับไม่ต้องมีพื้นฐานเรียนได้ตลอดนะฮะใช้ได้จริงสร้างรายได้ได้จริงช่วยคนได้จริงนะฮะในคอร์สโหราศาสตร์ประยุกต์นี้นะครับสำหรับท่านใดสนใจนะมีโปรโมชั่นพิเศษจาก สามหมื่น บาทเหลือเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทขอสงวนสิทธิ์ มีจำนวนจำกัดนะครับ ก็ทักข้อความหน้าช่อง